ถามว่าทำไมการตั้งชื่อที่นั่งของผู้โดยสารบนเครื่องบิน บางที่จะตั้งว่า A B C D E F แต่บางที่ตั้งแบบอื่นอย่างเช่น A B C แล้วก็ H J K ไปเลยคำตอบก็คือว่า เรื่องที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ทางสายการบินเขาจะสามารถตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ จะ A B C D E F J H K หรือว่าจะกระโดดยังไงก็ได้นะคะ ขึ้นกับความสะดวกหรือว่าเหตุผลของแต่ละสายการบิน มันก็มีบางที่นะคะที่เขาไม่ได้ตั้งเรียงกัน สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ตำแหน่งที่นั่งของสายการบินนั้นนะคะ ในแถวแต่ละที่จะมีจำนวนที่แตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะต้องการให้ตั้งชื่อยังไงก็ได้ค่ะ ให้รู้ว่าถ้าเป็นแถว A นะคะ ก็คือแถวที่ติดหน้าต่างทางด้านซ้ายของเครื่องบิน ส่วน L เนี่ยติดทางด้านขวาของเครื่องบินนะคะ แล้วก็รู้ว่าถ้าหากว่าเป็น H กับ J ใช่ไหมมันก็จะเป็นแถวที่ติดกับทางเดินแบบนี้ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น C กับ D ที่ติดกับทางเดิน เพื่อให้มันสะดวกต่อการสื่อสารกันในส่วนของพนักงานนะคะ เวลาที่แบบแอร์โฮสเตสจวดอะไปทำการบริการผู้โดยสารนะคะ ก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ถ้าพูดถึง L อะแสดงว่าผู้โดยสารเนี่ยอยู่ริมหน้าต่างทางด้านขวานะ ถ้าหากว่าเป็นผู้โดยสารที่ลงท้ายด้วย C อะก็คืออยู่แถวทางเดินตรงนี้นะ